ถาวรลุยเดี่ยวคุยม็อบเกษตรกรข้างกระทรวงการคลังรับฟังปัญหา จี้รัฐบาลปรับโครงสร้างหนี้ นายถาวรเสนเนียมประธานพรรคไทยภักดีเดินทางไปรับฟังปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ปักหลักค้างคืนอยู่บริเวณข้างกระทรวงการคลังตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามมติครม.วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการปรับโครงสร้างหนี้ให้เกษตรกร นายถาวรระบุว่าเกษตรกรไม่ว่าจะทำไร่ทำสวนทำนาสิ่งสำคัญคือต้นทุนการผลิตสูงมากราคาน้ำมันปุ๋ยยาฆ่าแมลงค่าแรงสูงขึ้นแต่ผลผลิตยังตกต่ำคงเดิมไม่เคยขยับขณะที่สินค้าอื่นผลิตภัณฑ์รวมไปถึงอุตสาหกรรมทางการเกษตรอื่นๆปรับราคาสูงขึ้นเป็นเหตุให้เกษตรกรไม่สามารถดำรงชีพได้และที่สำคัญดอกเบี้ยธกสซึ่งเป็นธนาคารเฉพาะกิจแม้เริ่มอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สี่ถึงห้า แต่เมื่อผิดนัดไม่ได้ชำระหนี้ตามที่ตกลงไว้จากเหตุที่กล่าวมาอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาสูงถึงร้อยละ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บางครั้งขึ้นมาร้อยละ ยี่สิบ เลยทีเดียวบัดนี้ล่วงเลยเวลามาแปดเดือนแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินการใดๆประกอบกับพืชผลของเกษตรกรราคาตกต่ำปัจจัยการผลิตแพงธนาคารเจ้าหนี้กำลังฟ้องและกำลังยึดทรัพย์ของเกษตรกรตนจึงเดินทางมารับฟังปัญหาเพื่อนำเสนอรัฐบาลให้เร่งดำเนินการตามมติครม.และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรต่อไปนายถาวรกล่าว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand